บ้านนายาวครับ สนามชัยเขต ฉะเชิงเทราโอ้ <laughs> พอกันนะครับ มาทางหลังครับพี่น้องวันนี้ เป็นไง หลังเวทีเฮาโอ้แล้วบ่แล้ว แล้วบ่แล้วครับอยู่ไสเนาะเต็มพอดีพุ่นละแถวๆพุ่นละ เรียบร้อยป้าดแล้วบ่แล้ว มีเวลาตากชุดตากอย่างเลยนะครับได้การเลย ได้การนะครับ
ทุกคนที่ไม่อยู่หอนี้คือตายไปหมดเลย
นายาว สนามชัยเขต ฉะเชิงเทราโอ้ อย่า พี่น้องครับ ชื่อว่า รวดเร็วนะครับมื้อนี้ วันท่านเดอันนี้อยู่ สิแล้วแล้ว เสียบขนเสียบหยังไปนะครับผมป้าด โอ้ย งานเบาครับงานเบา
ส่วน เพลงตูแววตูแววน่ะเสียบบางๆนะเด้อ
โอ้ย <laughs> เพลงนี้เด้ซ้ำกันกับเพลงมัดของวงผมเด้นี่เพลงนี่ตูแววตูแววนี่ เอาลองมาถือขี้กับตามมันทอมหัน คือเป็นหลักเลยล่ะเพลงนี้ ต้องเน้นนะต้องเน้น โอ้พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นปุ้ยพุ่นเห็นแล้วบัดพุ่นเสียบแล้วบัด เออเอาขนใส่หอบใส่เลยหลายๆเฮ้ย
โอ้หิวน้ำ
เนี่ย พ่อแห้งกับพักกันกินน้ำตัว
เจ้าของเพลงก็เลี้ยงแม่
เนี่ย
จะเสียบกันนาเลย
ตายซื่อๆบัด
ให้มันฟูแบบอลังการคู่ละสองสามเด็กก็ได้ตัวเจ้าของเพลง
เอามายืมก่อน เออเนาะพ่อนั่น หลากหลายสีนะครับ หลากหลายสีสีสันโอ้ย จักว่าม่วงจักว่าเขียวจักว่าสมชมพู ฟ้าน้ำเงิน สลับซับกันไปนะครับขนพ่วงขนเส้นขนสั่นขนหน่อยขนใหญ่ขนยาว หลายขนอีหลี คุณนะ นี่คือสำคัญมากเลยนะครับ อีกหนึ่งแผนกนะครับ นั่นก็คือคอสตูมนะครับเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง มันสิเฮ็ดไผเฮ็ดมันเนี่ยเลือกเส้นขนนะครับพี่น้องครับ เนี่ย สีน้ำเงินสีฟ้า นะครับ ทุกงานก็สิ หลุดล่วงออกไป ก็มีนะครับเห็นบ่ ตัวสิหอดปิดวงเบิดพอดี เนี่ย หลุดออกไปซุ่มมันหลุดนี่เพิ่นเก็บเอาบ่ อ่าสมมันหลุดจังซี่เพิ่นเก็บเอาบ่
บ่จ้า
บ่เอาเสียสิฮอดปิดวงเฮ็ดจั่งใดสิบ่เบิด
บ่เบิดบ่เบิด
บ่
เบิดก็มาเติม
โอ้เติมเรื่อยๆ
แม่น
ป๊าดโธ่
เพราะว่ามันเอาไปมันก็ซ่อมบ่ได้
เออ
ว่าพวกนี้รวยอยู่แล้วเรื่อง
ฮะ <laughs> ของใหม่อย่างเดียวติแม่
ออกงานได้3 วันเปลี่ยนหัวเปลี่ยน
ป๊า
ขนใหม่
ด เว้าก็เว้าซะถือว่าการเฮ็ดหมอลำนี่คันทุนบ่หนานี่บ่ได้เด้เนาะ
บ่
มันต้องทุนหนาอีหลี
แต่หมู่นี่ซื่อๆขนนี่ก็มันเป็นล้าน
เป็น
โอ้
ขนใหม่ลงที่800,000
รอบเนี่ย รอบสิมานี่ไหมรอบล่าสุดที่ฮอดนี่บ่
อันจัก
รอบล่าสุด300,000 300,000กว่า
รอบแรก800,000
อ้าวบุ้ย
รอบล่าสุดนี่300,000กว่า
แล้วได้หยังล่ะฮึ
ได้ใจพี่น้อง
บ่ได้ใจพี่น้อง ห่วยปานเฮ็ดเอาเงินมาแม่นต้น
บ่ทำเอาใจแฟนคลับนี่
ป๊าด เสียอันอื่นบ่ได้เสียเงินบ่ว่าเสียหน้าบ่ยอม
เอาสิรักกลับบ้านอยู่
ป๊าดห่วยห่วย <laughs> บ้านซั่นจะไปเฮ็ดหยัง
จะไปโพสต์ขายลง TikTok
โอ้ย
ขายกันละ150ขายคนละ80 บาท
โอ้เอากำไรกำไร80ตัวทุนเจ้าของบ่ได้มีไหม
คันขนเสียสรุปอีสวยเอา
นี่แหละพี่น้องครับหลักฐานก็อยู่ในคลิปนี่แหละ
อันนี้เห็นเบิดว่า
อันจักคนนี่ทั้งเบิดนี่คอสตูมเสียบ
10 นาง
10นาง
จ้า
เอ้าอันนี้ก็แม่นนางอยู่ตินี่แม่นี่แม่ผู้นี่แม่
เฮสี
โอ้นี่บ่ <laughs> เอาไปเฮสีบ่อุ้ยเอาผีมันหลุดละเส้นหนึงสองเส้นเป็นต้นโอ้เขาเอาถิ่มติให้จังได
ไปสัมผัสเลยพวกในไอ้ผู้รถเบิดไปสองหมื่น
ฮะ โอ้ ใส่หลายแสบหลายเด้
เขาเสื้อว่าผมสู้รถยันแต่มันบ่นิ่ม
มาเขาใช่บ่ <laughs> โอ้ยอย่าหาเว้าไปเลย
ล้างปลาก็ใส่ต้มผมสู้รถล้างปลานิ่มมือนั่นก็เอาสไลด์ล้าง
บ่แม่น
ยันแต่มันบ่เข้า
บ่แม่นอันเกลือบ่น้อเกลือล้างบ่น้อเขาใส่เกลือ
ไล่บนเอฟคักๆนี่ล่ะล้างเมืองอยู่
อืมบ่มีหยังดอกแต่ล้างจานก็ยังล้างเนาะ
แม่นว่าสุด
บ่ผิดดอกป๊าดนี่นี่นี่เพลงนี่แหละมันคักนี่นี่สมควรอย่างยิ่งเลยนี่เพลงเพิ่นมาจ้างน้ำเพลงนี่แหละซุมเขาเจ้ามาเซ็นสัญญาเมื่อวานก็ได้ตูแววตูแววนี่เพิ่นว่าว่าแต่เพลงนี่ขึ้นปุ๊บ
สัญญาของปีไหนนี่
ฮะ
ปีเก่าบ่
ปีกายนี่
จะได้ออกไปหาขายตะหมองฮูคือเก่าแล้วล่ะ
เอ้าอันคนสีอื่นเขาก็เสียบพุ่นละคนสองคนหนึ่งสีเขียวคือได้เสียบหลายคน
อ้ายเห็นว่าอ้าย
มันหัวใหญ่มันเสียบหลายการ
โอ้มันก็เลยนั่นแล้วกว่าหมู่ติ
ใหญ่ที่สุด
อันนี้เพลงหยังนี่คือจังสีเขียวคักเด้อ
โซวง
โอ้เพลงโชว์อันที่เฮ็ดใหม่น่ะบ่นี่
อันแม่นจ้า
อืมตาโต
มันหนาวเสียบเลย
กุหลาบขาวสีขาวน้ำแม่
ขาวหมอหนึ่ง
นี่นี่นั่นแม่นี่หมอหนึ่งหัวหวดหมอหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> เออแม่นคนละวายดี
เขาใส่กระทักเนาะ
อันนี้ คืออีหลีคืออีหลีนะเอาคือแท้เขาจะเอาหยังมาเฮ็ดนี่
หวดเข่า
ฮะ
โอ้ยนี่ก็เว้า
หาเว้าไปเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดทรงเล่นได้แรงบันดาลใจซื่อดอก ป๊าดเนาะมึงเนี่ยมันหลายอันอีหลีเด้อที่สิเป็นวงได้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าสิมี เงินซื่อๆก็ต้องมีไอเดียแล้วก็ต้องมี หลายๆอย่างประกอบกันเด้อครับจั่งสิเป็นวง หลายเทื่อหลายครั้งที่แบบ
มื้อละ 45 โค
FC เนาะ พี่น้องเพิ่นว่าเอ้าฮอดดี้คือบ่ตั้งวงแหน่หมู่เขาคือตั้งเบิดซุคนล่ะ แม่นนกบอย
อืม
พู้นน่ะ
ตั้งแน่สิไปต้มเอาดอก
เจ้าของโอ้ย
ออกจากไอ้ระเบียบมาติ
ครับแม่
แต่อดีตแล้วนั่นน่ะจ้ะ
นั่นแหล้วเขาเจ้าว่า
อ้ายจะแยกเอาอัน
ไอ้หน้าพันไหนมั้งคิดว่า
จะแยกเอาปัญหาไว้เพื่อเจ้า
บ่แม่นแม่ผมว่าผมตั้งซุปีนั่นล่ะแต่ว่าผมตั้งปีใหม่กับสงกรานต์ลางเทื่อผมก็ตั้งสองวงสามวงพู้นเดะ
ว่าตั้งดอกตุกไข่ค่ายง่ายไปอยู่น้ำ
หือ
จะตั้งถอยอีกข้านไปอยู่น้ำ
โอ้ยอย่าไปหาอย่าบ่ตั้ง
ตั้งแน่ตั้งหมู่เพราะหมู่ข่อยได้ต้มเอาเงินใส่
โอ้ย
จะได้เบิกเราจะได้หนีไปอยู่
เออเบิก
ไปหา วงใดตั้งขึ้นใหม่ก็ไปหาตัวมาวงนั้นติโอ้ยพี่น้องนี่ล่ะ
แม่น เบิกแล้วก็สิเห็นหางข่อยติบัดนี้
เบิกเงินก่อนล่ะติ
แม่น
วงใหม่เด้ยันบ่ได้คนก็ให้เบิกตัวเนาะ
บ่เห็นหอดถ้อยข่อยพุ่นตัว
ป๊าด
อีนี่มึงอย่าความจริงมาพูด
นี่แหละอันผู้ใดสิตั้งวงใหม่ก็ระมัดระวังเด้อครับศิลปินอันจั่งซี้ก็มีเด้อนี่
ใครแต่วงนี้เขาบ่ให้เบิกอีหล่ะนี่
<laughs> วงนี้เพิ่นบ่ให้เบิกเบิดสิทธิ์
แม่น
พ่อรู้ว่าให้เบิก
เบิกคือสิมาอยู่นี่
คันเบิกแล้วเขาแผนเลยตัวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นจ้ารอโอกาสซื่อๆ
โอ้ย โอ้รอโอกาสรอจัก5 ปีนี่เด้อล่ะ
แต่ซอบอกว่าสวยห้ามเบิกนะ
ขอบคุณครับ พี่กายนี่เต้นเด้อนี่พี่กายนี่เป็นแดนเซอร์เด้ปีนี้เพิ่นสลาดขึ้นเด้หัวหมอเพิ่น นี่ สลาดขึ้นปีนี้แบบ
แม่นสลาดเป็นตัว
คือ เสียบขนเสียบหยังแล้วบ่ได้เมื่อยเด้แต่ว่าได้เงินส่ำกันเด้เผลอๆได้หลายกว่าเขาพร้อมนี่
แต่หลายกว่า
บัดนี้รับจ็อบรับหยังได้อีกเด้บัดนี้
แม่ง
บัดนี้ว่างก็หันอีกถ่ายคลิปถ่ายหยังแต่ว่าบ่ถ่ายละเพิ่นรวยแล้ว
แม่
เพิ่นรวยแล้วอีหลี ช่องนั้นเป็นได้ปิวละติช่องไปเฮ็ดผิดกฎดูไหล
บ่ทันได้ปิว
โอ้
บ่ปิวดอกสิไปรายงานอยู่
เออ
บอกไม่ควรไปโจมตีกูเขามากเลย
ไปเฮาพี่น้องเฮาบัดนี้ไปหม่องอื่นพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ